เอาแล้วนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ณ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่วงนิ่มนิวส์นะครับผมเป็นการสรุปข่าวแบบย่อยง่ายๆนะครับผมจะสรุปข่าวฟุตบอลรายวันนะครับผมซึ่งผมจะทำทุกวันนะนั่นคือสิ่งที่ตั้งใจจะทำนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับแล้วก็จะพยายาม on air ให้ทันในช่วงระยะเวลาที่เพื่อนๆน่าจะกำลังรับประทานอาหารกลางวันกันอยู่นะครับซึ่งอันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันแต่ว่าให้เข้าใจกันว่าคอนเซปต์ของนิ่มนิวส์นะครับผมมันคือคอนเซปต์ที่สรุปข่าวฟุตบอลนะครับผมแบบกระชับฟังเพลินๆนะครับผมเข้าใจง่ายนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงช่วงแรกก่อนเลยนะครับผมนั่นก็คือผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผมซึ่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยโอ้โหเตะกันตั้งแต่5ทุ่มกว่าๆได้เลยนะครับผมลากยาวจนถึงแมตช์ตี 2ลากไปจนตี 4เรียกได้ว่าใครที่แบบ จะดูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยถ้าไม่ได้นอนมาก่อนเนี่ยคือดูไม่ไหวแน่ๆนะ ไม่ได้ดูกันพอดีครับแล้วถ้าเกิดคุณได้ดูอยู่คุณก็ไม่ได้นอนกันพอดีเหมือนกันนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราต้องรู้เอาไว้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาสรุป ผลคู่แรกกันก่อนเลยนะครับมาที่คู่แรกก่อนเลยครับนี่ครับเป็นคู่กาลาตาสลายนะผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกับลิเวอร์พูลนะครับผมแล้วก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันครับกาลาตาสลายชนะลิเวอร์พูล1-0นะครับผมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกที่แพ้กาลาตาสลายนะครับผมทีมสุดตรึงนะจาก ลีกตุรกีเนี่ยและก็เป็นความพ่ายแพ้นัดแรกในลีกเฟสของเขานะตั้งแต่อาร์เนอร์สล็อตมาคุมเพราะว่าตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับผมอาร์เนอร์สล็อตนี่คือ ก็เคยแพ้แหละแต่ว่า ถ้าเอาแบบแพ้เป็นจริงเป็นจังในฤดูกาลนี้สิต้องใช้คำนี้ก็เนี่ยแหละ แพ้แล้วนะครับผมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกนะแต่ถ้าเกิดนับพรีเมียร์ลีกด้วยโอ้2ครั้งแล้วนะแพ้2ครั้งแล้วนะครับซึ่ง มันมาจากจุดโทษนะครับผมที่เกิดขึ้นนะจากการ ทำฟาวล์นะครับผมนะของโดมินิกโซโบสไลซึ่งการทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษนะครับมันก็คือจุดโทษนั่นเองนะผมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ <laughs> อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับผมและแน่นอนคนที่ปิดบัญชีนะครับผมคนที่สังหารจุดโทษเข้าไปก็คือวิกเตอร์โอซิเมนนั่นเองนะครับเป็นเอสของทีมกาลาตาสลายนั่นแหละยิงโคตรคมนะครับผมไม่ธรรมดานะครับแล้วก็มีในช่วงท้ายๆของเกมนะมี VAR ปฏิเสธจุดโทษด้วยในช่วงท้ายเกมซึ่งมีลิเวอร์พูลครับได้รับสัญญาณจุดโทษซึ่งกรรมการเป่าปี๊ดให้แล้วนะแต่สุดท้ายครับมี VAR ตรวจสอบว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะฟาวล์หรือเปล่ามันเป็นจังหวะที่ โคนาเต้เนี่ยถึงบอลนะครับผมแต่ไปถึงบอลที่หลังซินโก้ฮะไปถึ <laughs> งบอลช้ากว่าผู้เล่นเกมรับของฝั่งกาลาตาสลายไปนิดหนึ่งนะครับผมซึ่งแน่นอนครับมันเป็นเหลี่ยมที่ กาลาตาสลายเนี่ยได้เปรียบกว่าโกนาเต้ชัดเจนนะครับก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลไม่ได้จุดโทษไปนะครับแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลแพ้ 1-0 นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมาครับต่อมากันอีกนัดอีกคู่หนึ่งครับเป็นแอตเลติโกมาดริด นะครับผมนะเจอกับอาร์เทนเฟรงเฟิร์ตนะผมเปิดบ้านต้อนรับมาเยือนโอ้โหเปิดบ้านแล้วเนี่ยถล่ม 5-1 เลยนะถล่มขี้แตกเลยนะผมก็มาจากเกมรุกที่ดุดันมากๆนะครับผมของทีมตาหมีที่โชว์ฟอร์มเกมรุกได้ดุดันมันก็จะสอดคล้องไปกับชัยชนะนะครับผมที่ชนะเหนือคู่แข่งไปถึง5ประตูนะแล้วก็ได้ประตูนำอย่างรวดเร็วตั้งแต่นาทีที่4เลยจากลาสปาโดลี่นะที่เป็นน้องลาสปากาพงนะครับแล้วก็ มีการถล่มประตูนะครับผมใน3ประตูในช่วงครึ่งแรกเลยถึงแม้แฟรงก์เฟิร์ตจะตีไข่แตกได้ในช่วงครึ่งหลังก็ตามนะครับแต่ก็บวกประตูเพิ่มอีก2ลูกจากโจวานนี่ซิเมโอเน่นะเป็นพ่อของ <laughs> ซิเมโอเน่ถุยเป็นลูกชายของซิเมโอเน่ที่เป็นผู้จัดการทีมของแอตเลติโกมาดริดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ลูกจุดโทษของฮูเลียนอัลวาเรสในช่วงท้ายด้วยซึ่งโอ้โหอัลวาเรสก็แอสซิสต์กระจายครับ ฟอร์มดีเหมือนเดิมแอสซิสต์กระจายเช่นเดิมนะครับก็เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆอีกครั้งหนึ่งของแอตเลติโกมาดริดหลังจากที่ถล่มเรอัลมาดริดไป5-2นะโอ้โหดูสินะเกมรุกเขาดุดันครับเกมรุกดุดันจริงนะครับต่อมาครับมาอีกคู่หนึ่งครับเป็นคู่ที่3นะไครัตอัลมาที่นะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกับเรอัลมาดริดนะครับผมซึ่งคู่นี้จะเตะเร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะและแน่นอนครับเจ้าบ้านโดนถลุงถังขี้ไปครับ0-5ฮะ ระเบิดระเบ้อกันเลยทีเดียวเชียวนะครับโอ้โห <laughs> 0-5นี่คือถล่มทลายครับเจ้าบ้านตายครับตายนะครับผมก็ฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับเรอัลมาดริดแล้วกันถ้านับแค่ยูฟ่านะเพราะว่าในลีกเนี่ยมันสะดุดไปกึกหนึ่งแล้วก็แน่นอนครับผมพูดไปแล้วสะดุดแอตมาดริดนั่นแหละนะคือมึงจะแพ้ทางกันไปไหนนะครับเรอัลมาดริดบุกไปเก็บชัยชนะได้อย่างท่วมท้นคว้า3คะแนนเต็มเป็นนัดที่2ติดต่อกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับแล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งเลยที่เราต้องพูดถึงนั่นก็คือแฮตทริกของพี่เป้นะผมเคลียนเอปปอนะเป็นดาวเด่นในเกมนี้เป็น man of the match นั่นแหละก็ทำประตูไปถึง3ลูกนะก็แฮตทริกอะนะแล้วก็มีเรื่องของลูกจุดโทษด้วยนะครับอ้อและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมีการทำประตูจาก คามาวิงก้าด้วยแล้วก็บราฮิมดิอาสด้วยนะครับก็นั่นแหละครับสกอร์5-0เต็มๆเลยนะหวานเจี๊ยบเลยนะครับแล้วก็มาคู่ต่อมาครับ เป็นคู่ปาฟอสที่เปิดบ้านเหมือนกันนะปาฟอส FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกับบาเยิร์นมิวนิกซึ่งอันนี้ก็โอ้โหสกอร์ขี้แตกเหมือนกันนะครับเจ้าบ้าน1-5อย่างน้อยก็ได้1ลูกแล้ววะ ไม่แย่นะครับซึ่งก็เป็นเกมรุกที่ดุเดือดดุดันมากๆในฤดูกาลปัจจุบัน <laughs> ในฤดูกาล 2025-2026 ละกันของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยที่ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องมากๆนะครับก็ครึ่งแรกล่อไป4เมตรอะและแน่นอนครับเป็นแฮร์รี่เคนที่ซัดไปถึง2ประตูเลยประเด็นก็คือไฮไลท์สำคัญก็คือเคนอ่ะเขาเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะในวันนี้เขาเล่นเป็น playmaker ครับแต่ยิงประตูถึง2ลูกดังนั้นไม่ต้องสืบถึงความโหดของเขาแต่ทำไปเล่นไปครับ ace ของทีมแบบนิโคลัสแจ็คสันครับทำประตูด้วยนะ ไม่ธรรมดาครับผมนะไม่ธรรมดานะสำหรับนิโคลัสแจ็คสันนะครับ ต่อมาคู่ต่อมาครับเป็นโบโดกลิมนะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับแต่ว่าสกอร์ก็ตามที่เพื่อนๆทราบกันเลยครับ2-2นะครับซึ่งมีเหตุการณ์ตามตีเสมอเกิดขึ้นนะซึ่งมันมาจากการที่สเปอร์เนี่ยเกือบจะแพ้นะครับผมทีมจากนอร์เวย์ก็คือโบโดกลิมทีมนี้แหละเพราะอะไรเพราะว่าโบโดกลิมเนี่ยขึ้นนำไปก่อน2-0นะจากเจนส์ปีเตอร์เฮาส์นะครับผมนะผมไม่รู้ว่าเขา pronounce ยังไงผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับแต่สุดท้ายครับสเปอร์ก็กู้สถานการณ์กลับมาได้นะครับผมทีมไก่เดือยทองไล่ตีไข่แตกจากลูก การทำประตูของมิกกี้ฟันเดอร์เฟนในนาทีที่68นะครับ แล้วก็ได้ประตูตีเสมอจากจังหวะที่ผู้เล่นโบโดกลิมทำเข้าประตูตัวเอง own goal ฮะ ช่วงนี้เขาฮิต own goal เนาะ ตั้งแต่แมนซิตี้กับเบอร์ลี่และมีอีกแล้วนะครับนะ <laughs> own goal อีกแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็นั่นแหละครับ2-2นะต่อมาครับอินเตอร์มิลานครับก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกับสลาเวียปาครับผมก็สกอร์เมื่อกี้กูหลุด spoil ไปแล้วนะ3-0นะผมชนะชัยชนะครั้งนี้ครับเป็นชัยชนะอย่างสวยงามนะครับผมซึ่งอินเตอร์มิลานเก็บ3แต้มได้สักทีนึงครับจากการทำประตูของลาโตโรมาร์ติเนสที่ทำไปถึง2ประตูเลยนะแล้วก็อีกคนหนึ่งครับก็เป็นดุมฟรีครับดุมฟลายวิงแบ็กฝั่งขวาสุดตึงที่ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับเป็นกองหลังแต่ทำประตูเหมือนกองหน้า นะครับและนั่นก็คือความยอดเยี่ยมของดุมฟรีหรือดุมฟลายนะครับดุมฟรีกันเนาะนะแล้วก็คู่ต่อมาครับเป็นโอลิมปิกมาร์เซย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับผมสกอร์ก็4-0ครับ ก็มาร์เซย์ถล่มยับครับทีมจากฝรั่งเศสเปิดบ้านเอาชนะอาแจ็กไปอย่างขาดลอยโดยอีกอร์เปียซาวยิงไปถึง2ประตูเลยนะแล้วก็มีการทำประตูจากเมสันกรีนวูดแล้วก็เป็นปีแออิมาริกอุบาเบยังนะครับผมในช่วงครึ่งหลังอีก1ทีก็สกอร์รวมเป็น4-0นั่นเองนะครับ มาครับแล้วก็คู่นี้เป็นคู่เชลซีเจอกับเบนฟิก้าครับความฮาก็คือ <laughs> เกิดมาถึงก็ความฮาเลยก็คือเป็นเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกับเบนฟิก้าแหละแล้วก็เชลซีชนะไป1-0นะครับหลักๆแล้วก็คือไฮไลท์สำคัญของคู่นี้เลยนั่นก็คืออันเดรียโน กานาโชนะผมอดีตตำนานแมนเชสเตอร์เด็ดผู้ที่มี CR7 11 เป็นไอดอลนะครับ ก็ assist สวยๆครับผมเปิดบอลอย่างกับเบคแฮมนะตัดเข้าในแล้วสุดท้ายยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลทะแยงเข้าประตูอย่างสวยงามครับแต่บังเอิญเดชะบุญนะคนที่ยิงประตูเป็นรีออสครับทำเข้าโกประตูตัวเองครับ <laughs> ไอรีออสเนี่ยเป็นผู้เล่นของเบนฟิก้านะแต่เขายิงผิดฝั่งครับน่าเสียดายมากๆก็เลยทำให้เชลซีชนะไป1-0ฮะ เท่านั้นเลยครับนะ เท่านั้นเลยครับต่อมาครับคู่สุดท้ายแล้วครับของผลการแข่งขันที่ผ่านมาในวันนี้นะนั่นก็คือคู่นี้เลยครับอาตาลันตาเจอกับคลับบูนะอาตาลันตาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกับคลับบุ๊กซึ่งสกอร์ก็2-1นะครับอาตาลันตาก็ผู้ทำประตูเป็นซามาดิกเนี่ยผมทำประตูในลูกจุดโทษได้นะแล้วก็เป็นปลาสลิดของดีบางบ่อบ้านผมเองฮะใครอยากกินปลาสลิดติดต่อได้นะครับ ใต้ล่าง description ที่ถุยครับ ก็อร่อยของดีไม่ใช่ครับกลับมาที่เรื่องฟุตบอลก่อนนะครับส่วนฝั่งของคลับบุ๊กเนี่ยก็เป็นฝั่งของโซลิชนะยิงได้ในนาทีแรกๆเหรอนาทีที่3เลยนะโอ้ยิงไวมากแต่สุดท้ายก็แพ้ครับ เป็นเจ้าบ้านอาตาลันตาที่ชนะถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูดีๆจากที่ผมรายงานข่าวให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยนะครับ เจ้าบ้านชนะโดยส่วนใหญ่นะถ้าไม่นับ <laughs> ไอ้ปาฟอสเนี่ย อันนั้นก็ขี้แตกเลยนะครับเจอบาเยิร์นเดชาบุญเนี่ยอีกคู่หนึ่งก็คือไอ้ไครัสนั่นแหละที่เจอเรอัลมาดริดมันซวยครับมันซวยแค่นั้นเลย <laughs> มันซวยล้วนๆครับอันนี้คือน่าเห็นใจมากๆก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าบ้าน2ทีมนี้แล้วกันที่ทำเต็มที่แล้วครับแต่ว่า มันได้แค่นี้จริงๆนะมึงเจอของแข็งเกินไปนะครับคราวนี้ครับมาในส่วนนี้กันบ้าง ข่าวบอลที่น่าสนใจครับที่มันเกิดขึ้นนะครับในวันที่1ตุลาคมนะเพราะว่าวันนี้ผมรายงานข่าววันที่1ตุลาคมนะครับมาที่ประเด็นแรกเลยครับโค้ชใหม่แมนยูครับหรือเปล่าครับสำหรับคนคนนี้โอลิเวอร์กาสเนอร์ผลงานดีมากครับเป็นอดีตกุนซือแฟรงก์เฟิร์ตนะครับคนที่เคยทำผลงานได้ร้อนแรงมากก็คือเคยคว้ายูโรถ้วยยูโรปาลีกมานั่นเองนะครับและในปัจจุบันเขาคุมทีมคริสตัลพาเลซนะครับซึ่งโอ้โหกิตติศักดิ์เลื่องลือเลื่องชื่อครับ FA ครับก็ได้นะครับแล้วก็ได้ Community Shield นะครับก็ได้อีกแล้วก็ยังตบลิเวอร์พูลไปไม่แผ่นผ่านเอง ก็โหดมาก <coughs> นะครับแล้วก็สถิติไร้พ่ายต่อเนื่อง18 นัดดังนั้นผู้จัดการทีมคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดาเลยทำให้เขาเนี่ยครับมีเขาเรียกว่าเหมือนถูกเชื่อมโยงไปเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจดึงมาคุมทีมนั่นเองนะครับก็ถือว่าเหมาะสมนะเพราะอะไรเพราะว่าด้วยความที่อาโมริมเขาแบบกูจะหลังสามมาทำไมอ่ะก็หาหลังสามที่เก่งๆสักคนหนึ่งไงแล้วก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกด้วยอ่ะโอลิเวอร์กาสเนอร์เลยเป็นผู้จัดการทีมที่ผมมองว่าก็เห็นด้วยนะและเชื่อว่าน่าจะตอบโจทย์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเหมือนกันนะทั้งในระยะยาวเลยแหละนะครับก็ เป็นตัวเลือกที่ดีมากนะครับแต่จริงๆแล้วนอกเหนือจากโอลิเวอร์กาสเนอร์ก็จะมีชาบีด้วยนะครับผมอดีตตำนานแดนกลางของสเปนรวมไปถึงบาร์เซโลนาด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะถ้าเกิดว่าต้องการทำให้ เขาเรียกว่าแมนยูเนี่ยมีเกมบุกที่สนุกดุดันไม่เกรงใจใครก็ถือว่าน่าสนใจแต่ว่า สำหรับโอลิเวอร์กาสเนอร์ผมมองว่าน่าสนใจมากก็เลยเอามาพูดถึงประเด็นนี้แล้วกันเนาะ นะครับต่อมาครับคำทำนายพรีเมียร์ลีกครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ยังคงยืนยันว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมเต็งอันดับหนึ่งที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ครับโอ้โห สภาพทีมกู <laughs> สภาพทีมลิเวอร์พูลอะตอนนี้จะคว้าไหวไหมก็ติดตามกันตอนต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ <laughs> หยอกหยอกนะแต่ว่าอันนี้คือเรื่องจริงนะที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในปัจจุบันเนี่ยยังทำนายว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นอันดับหนึ่งของทีมเต็งพรีเมียร์ลีกนั่นแหละแต่ถามว่า มันผิดพลาดไหมซูเปอร์คอมพิวเตอร์โอ้ผิดพลาดมานักต่อนักก็แหละแต่ก็เอามาพูดถึงซะหน่อยละกันนะเพราะว่าเขาอุตส่าห์ทำนายมาเนาะแล้วมันก็จังหวะมันลงล็อกพอดีอ่ะนะเพื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เพิ่งแพ้คริสตัลพาเลซเองนะแล้วก็เนี่ยล่าสุดเนี่ยเจ็บแสบเลยเนี่ยดูบอลจบปุ๊บผมมาอ่านข่าวคุณผู้ชมปั๊บครับก็คือแพ้กาลาตาสลาย ก็เห็นว่าตลกดีก็เลยเอามาเล่าให้ฟังแค่นั้นเลยไม่มีอะไรนะครับต่อมาครับอีกข่าวหนึ่งครับเป็นคำชมจากปากของชายคนนี้ที่เพิ่งย้ายทีมมาครับลุยดิอาร์สปีกตัวลุกสุดจี๊ดของไบเยิร์นมิวนิกที่เพิ่งซื้อมาจากลิเวอร์พูลครับได้ออกมากล่าวชื่นชมครับผมแฮร์รี่เคนครับกองหน้าเพื่อนร่วมทีมของเขาว่า แฮร์รี่เคนเนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างมากต่อผมเลยนะครับทำให้ผมเนี่ยมีผลงานโดดเด่นมากๆในฤดูกาลนี้และอีกอย่างหนึ่งคือตัวเขาเองเนี่ยแหละครับมีผลงานที่โดดเด่นมันเลยทำให้เขาเนี่ยมีสถิติในการยิงทะลุ100ประตูเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์คนหนึ่งนะครับผมที่ทำผลงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมแล้วแฮร์รี่เคนคือคนคนนั้น ผลงานส่วนตัวดีทำให้ผลงานเพื่อนร่วมทีมดีผลงานเพื่อนร่วมทีมดีทำให้ผลงานของสโมสรดีโอ้โหดีแล้วก็ดีแล้วก็ดีไปใหญ่ครับดีอาร์ตดีไปหมดเลยยกเว้นลิเวอร์พูลตอนนี้ นะครับผมนะดิ่งลงดิ่งลงและแย่ลงก็หวังว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาโดยเร็วนะครับผมทำไมถึงพูดถึงลิเวอร์พูลไอสัตว์กูแฟนลิเวอร์พูล นะ <laughs> ขอมาขยี้นิดหนึ่งนะครับแค่นั้นเลยนะครับ ต่อมาครับข่าวสุดท้ายครับที่น่าสนใจนะวิลเลียมซาลิบาครับผม กองหลังดีกรีดาวรุ่งไม่ดาวรุ่งแล้วมั้งผมว่าเป็นกองหลังระดับท็อปคนหนึ่งของโลกลูกหนังฟุตบอลเลยด้วยซ้ำนะครับผมต่อสัญญาใหม่กับอาร์เซนอลอีกหนึ่งชุดนะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมดังจากพรีเมียร์ลีกครับผมก็ประกาศอย่างเป็นทางการครับวิลเลียมซาลิบากองหลังคนสำคัญครับได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรเรียบร้อยแล้วซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลเดอะกูเนอร์เดอะกันเนอร์นะสจกันเนอร์ ครับที่อยู่ได้ <laughs> เปลี่ยนดีกว่าผมว่าเปลี่ยนข่าวดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมแรปโชว์ยาวนะ เดี๋ยวผมแรปโชว์มันจะ flow เกินไปนะครับผมว่าเรามาอัปเดตคู่ ที่จะถึงนี้ไหม ที่น่าสนใจเนาะนะครับนะผมว่าเดี๋ยวเรามา อัปเดตไปพร้อมๆกันเลยนะครับมันก็คือคู่ที่จะเจอกันนะครับผมต่อภายในคืนนี้ที่จะถึงนะครับผมมาเดี๋ยวผมไล่ให้นะฮะเพื่อนๆซึ่งแน่นอนครับเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ 5:45 น.เป็นต้นไปครับคาราบักนะครับผมเจ้าบ้านเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกับโคเปนเฮเกนนั่นเองนะผมในเวลา 23:15 น.หรือว่า 5:45 น.บ้านเรานั่นแหละนะครับอีกคู่หนึ่งก็เช่นกันครับในเวลาเดียวกันเลยนะ 5:45 น.ครับเป็นยูเนียนนะผมแซงกิลอยนะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นคู่ตี 2และสายดึกสายหมีแพนด้านะครับผมเป็น AS โมนาโกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกับโอลิมปิกอสนะครับบาร์เซโลนาคู่นี้น่าสนใจมากนะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกับปารีสแซงต์แชร์แมงครับก็เป็นเรียกว่าเป็นบิ๊กทีมที่ผลงานร้อนแรงทั้งในลีกนะครับผมแล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งคู่เลยเนี่ยมาชนกันซะได้ คู่นี้เป็นคู่ที่ผมมองว่าคุ้มค่านะถ้าเกิดว่าใครจะนอนดึกและดูแต่ว่าอย่างที่เพื่อนๆทราบกันครับว่ามีผู้เล่นตัวหลักทั้ง2ทีมเนี่ยมีอาการบาดเจ็บโดยส่วนใหญ่ด้วยก็ แต่เชื่อว่าองค์ประกอบของทีมที่มันแข็งแกร่งขนาดนี้มันสนุกอยู่แล้วเนาะก็น่าสนใจมากๆสำหรับคู่นี้นะครับต่อมาอีกคู่หนึ่งครับบาเยอร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกับ PSV ไอน์โฮเฟนนะครับ แล้วก็เป็นดอร์ทมุนด์นะครับผมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกับแอตเลติกคลับ นาโปลีนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกับสปอร์ติ้งลิสบอนและเป็นวียาร์เรอัลที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกับยูเวนตุสนั่นเองนะครับนี่คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังแบบคร่าวๆแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาในช่วงวิเคราะห์คู่แมตช์แล้วก็คู่ที่น่าสนใจกันละกันนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมสไลด์รูป เดี๋ยวนะผม เลือกสไลด์รูปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่ดิผมต้องย่อกล้องนี่ผมลืมย่อกล้องครับลืมย่อกล้องนะ นี่เป็นอันนี้ก่อนเลยนะครับผมบาร์เซโลนานะครับผมพบปารีสเซงต์แชร์แมงนั่นเองนะครับความน่าสนใจก็คือเป็นคู่ปรับตลอดกาลใน UCL ในรอบหลายปีที่ผ่านมาในช่วงนี้เลยนะทั้ง2ทีมมีการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ยังคงเป็นทีมระดับท็อปทั้งคู่ก็จะเป็นสิ่งที่ผมกล่าวไปข้างต้นก่อนหน้านี้นะครับประวัติการพบกันย้อนหลังนะผมคู่นี้เพิ่งพบกันย้อนหลังล่าสุดเนี่ย มีประวัติที่น่าจดจำมากมายเช่นรอบ16ทีมครับที่ PSG ชนะขาดลอย นะครับผมกับบาร์เซโลนานั่นแหละแล้วก็ในปี 2023-2024 นะก็มีไฮไลท์ที่วกกลับมานั่นก็คือในวันที่บาร์เซโลนา แพ้ PSG ไป1-4 อีก1ทีครับก็ เป็นผลงานที่ PSG ดีกว่าในทุกๆครั้ง นะครับอันนี้ก็คือมันเป็นนัดที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็มีช่วงที่บาร์เซโลนา comeback ใส่ PSG ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องตระหนักไปอย่าลืมที่ผมเอาสถิติประวัติย้อนหลังของคู่นี้ที่เจอกันมาเพราะจะสื่อว่ามันเป็นคู่ที่ก็กินกันไม่ลงอ่ะต่างฝ่ายต่างชนะแล้วชนะแต่ละทีคือสกอร์มากมายก่ายกองเหลือเกินดังนั้นก็อย่างที่บอกครับในแมตช์นี้คือเป็นแมตช์ที่บาร์เซโลนาเป็นเจ้าบ้านเนาะก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าผลลัพธ์นั้นจะเป็นยังไงแต่สู้กันทุกครั้ง2ทีมนี้สนุกแน่นอนนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ PSG นั้นเป็นแชมป์เก่าของรายการนี้นะผมเพราะว่าPSG นะผมหรือว่า Paris Saint-Germain เนี่ยเพิ่งคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นฤดูกาล 2024-2025 นี้เองนะก็เลยทำให้การมาบุกเยือนที่ คัมนูสนามเหย้าชั่วคราวสิผมจำชื่อสนามไม่ได้แล้ว มันก็มีความสำคัญมากๆนะครับผมซึ่งผลการแข่งขันในครั้งนี้มันบ่งบอกถึงสถานะความแข็งแกร่งของทั้งบาร์ซ่าเองแล้วก็ปารีสเองเราต้องมาลุ้นกันว่า ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ นั่นเองนะครับ ต่อมาครับเป็นเอสโมนาโกนะที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับความน่าสนใจก็คือย้อนรอยเกมประวัติศาสตร์ที่แฟนบอลจดจำกันได้ในเร็วๆล่าสุดนี้นะครับผมในรอบ16ทีมสุดท้ายฤดูกาล 2016-2017 นะครับผมที่ทำประตูไปถึง 12 ประตูเลยมึงยิงอะไรกันวะเนี่ยนัดแรกเป็นแมนซิตี้ชนะ5-3นะครับส่วนนัดที่2เป็นโมนาโกชนะ3-1นะครับแล้วก็เข้ารอบด้วย ประตูทีมเยือนนะ ว้าว พูดง่ายๆคือสกอร์มันรวมกัน มันเท่ากันอะแต่ว่าคนที่เข้ารอบมันคือโมนาโกไง ดังนั้นมันก็มีเรื่องของศักดิ์ศรีที่อะไรบางอย่างหรือเปล่าที่เป็นเดิมพันแต่ในปัจจุบันนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยแข็งแกร่งมากๆแล้วนะในขณะที่โมนาโกก็ แน่นอนครับชื่อชั้นเขาก็คงยังรักษามาตรฐานจากจุดที่เคยเป็นได้แหละแต่ก็คงไม่ได้ดีเท่ากับชุดแชมป์ที่เคยเป็นมาถูกไหม ดังนั้นก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าผลลัพธ์นั้นจะเป็นยังไงประวัติการพบกันนะครับที่เคยเกิดขึ้นพบกันครั้งล่าสุดนั้นก็บ่งบอกถึงสไตล์การเล่นที่เปิดเกมรุกเข้าใส่กันอย่างเต็มที่ทั้งสองฝ่ายครับเพราะว่าโมนาโกในยุคปัจจุบันนั้นรูปแบบการเข้าทำหรือรูปแบบการเล่นจากสถิติที่ดูจากข้อมูลที่มีคือเขาเป็นทีมที่เล่นเกมบุกมากๆและประเด็นคือตามสไตล์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปัจจุบันก็เป็นทีมที่เล่นเกมบุกเช่นกันดังนั้น2ทีมนี้สู้กันสนุกแน่นอนครับสกอร์สูงเชื่อครู เอา <laughs> มาเรื่องนี้ได้ยังไงนะครับต่อมาครับเป็นอีกคู่หนึ่งครับ Villarreal เนี่ยผมเจอกับยูเวนตุสนะครับความน่าสนใจคือเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่าง2ลีกยักษ์ใหญ่นะที่เน้นแท็กติกและเกมรับที่เหนียวแน่นเพราะจุดเด่นของทีมเนี้ยของ2ทีมอ่ะเขาจะเน้นเกมรับที่รัดกุมนะแต่ถึงแม้ปัจจุบันยูเวนตุสจะยิงขี้แตกก็ตามนะแต่ว่าที่เราต้องชื่นชมในเรื่องของเกมรับถึงแม้จะโดนยิงประตูบ่อยๆด้วยก็ตามนะมันเป็นในเรื่องของจุดเด่นละกันที่เป็นมาตรฐานที่ยูเว่มักจะทำได้ดีตลอดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เพราะว่าถ้าวัดผลงานในลีกในล่าสุดเนี่ยโอ้โหยูเว่คือยิงกระจายเลยแต่ก็เสียประตูเยอะเนาะแต่ว่าพอมาวัดผลจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผลงานค่อนข้างดีหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ประตูเยอะแต่ก็ เสียประตูน้อยนะครับนั่นก็คือจุดเด่นที่ยูเว่ทำได้ดีมาตลอดและก็เป็นจุดเด่นที่วียาร์เรอัลทำได้ดีเช่นกันนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ ประวัติการพบกันครับผมก็เคยพบกันในรอบ16ทีมสุดท้ายในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2021 2022 นั่นเองนะครับโดยบียาร์เรอัลเคยบุกไปถล่มยูเวนตุสถึงตูริน3-0เลยเหรอในนัดที่2เลยนะครับจนทำให้เขี่ยทีมม้าลายตกรอบไปอย่างน่าอัศจรรย์นะครับผมโอ้โหตุ้มอลังการขนาดนั้น <laughs> นะครับนี่แหละคือไฮไลท์ที่น่าสนใจว่าพี่สเตฟานจะเอายังไงดีนะครับไม่ใช่นะผมก็เป็นคู่ที่น่าสนใจเห็นไหมเพราะว่าประวัติศาสตร์มันก็แบบ มันก็แบบมีความ contrast กันไงแล้วก็แน่นอนว่าบีแล้วก็เคยข่มยูเว่ในช่วงหลังด้วยเนาะก็เลยนั่นแหละเอาคู่นี้มาพูดถึงด้วยนะครับโอเคคู่ต่อมาครับเป็นเบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นนะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกับ PSV ไฮโฮเฟนนะครับความน่าสนใจคือเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยมีสถิติที่ดีมากๆในการรับมือจาก ทีมที่มาจากลีกเนเธอร์แลนด์นะผมเพราะไม่แพ้มาตลอด 7 ครั้งหลังสุดที่พบกันกับสโมสรจากดัตช์นั่นเองนะครับหรือสโมสรจากฮอลแลนด์นั่นแหละเพราะว่าการพบกันครับเคยพบกันในยูฟ่าครับในปี 1994 199 โอ้โหเก่า เก่ากึกเลยกูเกิดไม่ทัน นะครับผมซึ่งเลเวอร์คูเซ่นเป็นฝ่ายชนะไป 5-4 ในบ้านแล้วก็เสมอกัน 0-0 ในเกมเยือนนั่นเองนะครับสถิติที่น่าสนใจคือเลเวอร์คูเซ่นทำผลงานในบ้านได้แข็งแกร่งมากในเกมยุโรปโดยชนะถึง 14 จาก 16 นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านด้วยแต่ PSV ก็มีสถิติที่ไม่ดีนักเอา เมื่อไปเยือนเยอรมนีเพราะชนะเพียง 1 ครั้งจาก 20 เกมเยือนสโมสรโอเค ใส่เลเวอร์คูเซ่น นะครับ จบเลยนะครับหวานเจี๊ยบเลย ต่อมาคู่สุดท้ายที่น่าสนใจครับก็เป็นคาราบักนะครับผม FK นะมาจากอาเซอร์ไบจานนะพบกับ FC โคเปนเฮเกนจากเดนมาร์กมันน่าสนใจตรงไหนวะเนี่ย คาราบักครับผมเป็นทีมที่ฟอร์มร้อนแรงมากในฤดูกาลนี้นี่แหละคือความน่าสนใจ เพราะชนะมา 6 จาก 7 นัดเกมยุโรปที่ลงเล่น และมักมีสกอร์เกิดขึ้นในเกมของพวกเขาอ้าวนี่แหละคือความน่าสนใจครับดังนั้นคืออะไรหมายความว่าคาราบักยิงประตูแน่นอน นะครับแล้วก็ประวัติการพบกันครับเคยพบกัน 4 ครั้งโดยคาราบักชนะ 1 แพ้ 3อ่ะ สถิติมันย้อนแย้งกันไม่รู้นะแต่พบกันล่าสุดในปี 2017-2018 รอบ Play-off UCL คาราบักเป็นฝ่ายผ่านเข้ารอบแฮะด้วยกับประตูทีมเยือนมันมีความ contrast กันตรงนี้ ดังนั้นครับคู่นี้ครับก็น่าดูแหละเพราะอะไรมันเตะ 5 ทุ่ม 45 มันเตะไว ก็เหมาะกับคนนอนไม่ดึกมากแล้วกันเนาะก็มาแนะนำคู่นี้อีกทีหนึ่งละกันนะครับและนี่ก็คือความน่าสนใจทั้งหมดที่ผมได้เอามานำเสนอในวันนี้นะครับผมก็เป็นไงกันบ้างหวังว่าจะชอบกันนะผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วย ข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับผมหรือว่าการอ่านออกเสียงที่ผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยละกันก็หวังว่าจะไม่โกรธไม่เคืองกันเนาะและผมจะพยายามพัฒนาตรงนี้ให้ดียิ่งขึ้นจะพยายามผิดพลาดให้น้อยที่สุดละกันเท่าที่จะทำได้นะครับและนี่ก็คือครั้งแรกของผมด้วยก็ จะพยายามทำให้ดีที่สุดและก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นกว่านี้ในวันต่อๆไปผิดพลาดประการใดก็แนะนำกันได้นะครับผมช่วยกันสนับสนุนได้หมดทุกช่องทางทั้งการ donate นะครับผมสนับสนุนทั้งการแนะนำต่างๆในทุกๆด้านเลยเท่าที่เราจะแนะนำผมได้นะครับผมทำตรงนี้ปรับปรุงตรงนั้นอยากให้แก้ตรงนี้หาข้อมูลตรงนี้ได้ไหมเอามาจากเว็บไซต์นี้ได้ไหมน่าจะแม่นยำกว่านะครับหาข้อมูลที่น่าสนใจมากกว่านี้หน่อยได้ไหมหรือมี topic ไหนที่น่าสนใจหรือมี Q&A มีคำถามไหนที่อยากจะถามผมเพิ่มเติมพิมพ์มาถามมาได้เลยนะแล้วถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งผมทำ Q&A ก็จะมาไล่ตอบคำถามเพื่อนๆให้นะครับทั้งเกี่ยวกับฟุตบอลก็ดีทั้งเกี่ยวกับเรื่องไร้สาระก็ได้นะครับผมก็หวังว่าจะชอบกันนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาในที่ด้วยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ติดตามด้วยนะครับจะพยายามลงคลิปทุกวันเนาะโอเคครับสวัสดีครับไปละบ๊ายบาย